พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่หก คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตตาหารอยู่แล้วไม่บอกลาภิกษุซึ่งมีอยู่ เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีหลังฉันก็ดีเป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่สมัย สมัยในเรื่องนั้นดังนี้คือ คราวที่เป็นฤดูถวายจีวร คราวที่ทำจีวร นี้เป็นสมัยในเรื่องนั้น เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรับนิมนต์ด้วยโภชนะทั้งห้าแล้วจะไปในที่อื่นจากที่นิมนต์นั้น ในเวลาก่อนฉันก็ดี ฉันกลับมาแล้วก็ดี ต้องลาภิกษุที่มีอยู่ในวัดก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนเที่ยวไปต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่สมัย คือจีวรกาลและทำจีวร อธิบายความโดยย่อ คำว่ามีภัตตาหารอยู่แล้ว คือมีอาหารที่รับนิมนต์เขาไว้แล้ว การปฏิบัติตามสิกขาบทนี้คือเมื่อภิกษุรับนิมนต์ไว้แล้ว ห้ามไม่ให้ไปที่อื่นก่อนเวลาฉันหรือหลังเวลาฉันในที่ที่เขานิมนต์ไว้ หากจำเป็นก็สามารถไปได้แต่ต้องบอกภิกษุในวัดที่รับนิมนต์ด้วยกันก่อนไป เพื่อจะได้รู้ว่าไปไหนจะกลับมาทันฉันในที่นิมนต์หรือไม่เป็นต้น เว้นไว้แต่ไม่มีภิกษุอื่นอยู่ในวัด เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันภิกษุผู้รับนิมนต์แล้วทำตัวเลื่อนเปื้อน ไปที่อื่นก่อนเวลาฉันแล้วไปในงานช้าหรือไปที่อื่นเสีย ทำให้ตามตัวไม่พบเมื่อจำเป็นต้องไปต้องบอกภิกษุที่รับนิมนต์ด้วยกันหรือภิกษุในวัดให้รับรู้ จะได้รู้ว่าไปไหนหรือแม้หลังฉันในที่นิมนต์แล้วก็ห้ามไปที่อื่นก่อนบอกลา เพื่อป้องกันไม่ให้ไปที่อื่นโดยไม่มีใครรู้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุเข้าไปในสมัย สอง ภิกษุบอกลาภิกษุซึ่งมีอยู่แล้วจึงเข้าไป สาม ไม่ได้บอกลาภิกษุซึ่งไม่มีอยู่แล้วเข้าไป สี่ เดินทางผ่านเรือนผู้อื่น ห้า เดินทางผ่านชานโดยรอบเรือน หก ไปอารามอื่น เจ็ด ไปสู่ที่อยู่อาศัยภิกษุณี แปด ไปสู่สำนักเดียรถี เก้า ไปโรงฉัน สิบ ไปเรือนที่เขานิมนต์ สิบเอ็ด ไปเพราะมีอันตราย สิบสอง ภิกษุผู้วิกลจริต สิบสาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พระอุปนันทศากยบุตร ปาจิตตี อเจลกวรรค สิกขาบทที่เจ็ด คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ภิกษุมิใช่ผู้อาพาธพึงยินดีการปวารณาด้วยปัจจัยเพียงสี่เดือน เว้นไว้แต่การปวารณาอีก เว้นไว้แต่การปวารณาเป็นนิจ ถ้าเธอยินดียิ่งกว่านั้นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ถ้าเขาปวารณาด้วยปัจจัยสี่เพียงสี่เดือน พึงขอเขาได้เพียงกำหนดนั้นเท่านั้น ถ้าขอให้เกินกว่ากำหนดนั้นไปต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่เขาปวารณาอีก หรือปวารณาเป็นนิจ อธิบายความโดยย่อ สิกขาบทนี้ทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้มิได้อาพาธรับปัจจัยสี่คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานเภสัช ตามที่เขาปวารณาไว้ได้สี่เดือน เมื่อครบสี่เดือนแล้ว หากขอเขาและรับมาต้องอาบัติ เว้นไว้แต่เขาปวารณาซ้ำ ก็ขอเขาต่อได้อีกสี่เดือน หรือเขาปวารณาเป็นนิจ คือตลอดชีวิต ก็ขอเขาได้ตลอดชีวิต เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อให้ภิกษุรู้จักประมาณ มีความเพียงพอ ไม่ขอและรับเกินเลยไปมาก อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุขอเภสัชตามที่เขาประวารณาไว้ สอง ขอในระยะเวลาตามที่เขาประวารณาไว้ สาม บอกขอว่าท่านประวารณาพวกอาตมาด้วยเภสัชเหล่านี้ แต่พวกอาตมาต้องการเภสัชชนิดนี้และชนิดนี้ สี่ บอกขอว่าระยะเวลาที่ท่านได้ประวารณาไว้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่อาตมายังต้องการเภสัช ห้า ขอต่อญาติ หก ขอต่อคนประวารณา เจ็ด ขอเพื่อภิกษุรูปอื่น แปด ซื้อมาด้วยทรัพย์ของตน เก้า ภิกษุผู้วิกลจริต สิบ ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่แปด คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดไปเพื่อจะดูกองทัพที่ยกออกไปแล้วเป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่มีเหตุที่สมควร เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุไปดูกระบวนทัพที่เขายกไปเพื่อจะรบกัน ต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่มีเหตุ อธิบายความโดยย่อ คำว่ากองทัพหมายถึงกองกำลังทหารสี่เหล่า คือกองทหารช้าง กองทหารม้า กองทหารรถ กองทหารราช หรือเรียกสั้นๆว่ากองม้ารถคชพล การไปดูกองทัพนั้นหมายถึงการไปดูด้วยความอยากรู้ด้วยความคึกคะนองโดยไม่มีเหตุจำเป็นจึงเป็นอาบัติ เว้นแต่มีเหตุอันสมควร เช่นมีทหารในกองทัพที่เป็นญาติเกิดล้มป่วยหรือบาดเจ็บต้องการพบภิกษุ อย่างนี้ก็ไปได้หรือในกรณีกองทัพผ่านวัดไป หรือเห็นกองทัพในระหว่างทาง ภิกษุเห็นเข้าโดยไม่จงใจไม่เป็นอาบัติ หรือภิกษุถูกจับเป็นเชลยจำต้องไปกับกองทัพก็ไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุมีความระมัดระวังในการไปดูกองทัพเพราะอาจบังคับใจที่ฮึกเหิมคึกคะนองไม่อยู่ แสดงกิริยาอาการไม่เหมาะแก่ภาวะออกมา หรือวิพากษ์วิจารณ์กองทัพในทางไม่เหมาะสม อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุอยู่ในวัดที่มองเห็น สอง กองทัพยกผ่านมายังสถานที่ภิกษุยืนนั่งหรือนอน สาม ภิกษุเดินสวนทางไปเห็นเข้า สี่ มีเหตุที่สมควร ห้า มีอันตราย หก ภิกษุผู้วิกลจริต เจ็ด ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่เก้า คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ปัจจัยบางอย่างที่จะไปยังกองทัพพึงมีแก่ภิกษุนั้นภิกษุนั้นพึงอยู่ในกองทัพได้เพียง สองถึงสาม คืนถ้าอยู่เกินกว่านั้นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อยในหนังสือนวโกวาท ถ้าเหตุที่ต้องไปมีอยู่ พึงไปอยู่ในกองทัพได้เพียงสามคืน ถ้าอยู่ให้เกินกว่ากำหนดนั้นต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าปัจจัยบางอย่างหมายถึงเหตุจำเป็นกิจจำเป็นต้องไปเช่นไปเยี่ยมญาติที่บาดเจ็บที่เขาขอร้อง เมื่อมีเหตุจำเป็นเช่นนี้ก็สามารถพักอยู่ในกองทัพได้เพียงสามคืนถ้าเกินกว่านั้นจึงเป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุไม่ทำตนให้เป็นภาระของทหารที่ตนไปพักด้วย เพราะภาระของทหารในกองทัพมีมาก และต้องระมัดระวังตลอดเวลาไม่อาจเผลอประมาทได้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุอยู่ สองถึงสาม คืน สอง ภิกษุอยู่ไม่ถึง สองถึงสาม คืน สาม ภิกษุอยู่สองคืนแล้วออกไปก่อนอรุณของคืนที่สามขึ้นมาแล้วกลับมาอยู่ใหม่ สี่ ภิกษุอาพาธพักแรมอยู่ ห้า ภิกษุอยู่ด้วยกิจธุระของภิกษุอาพาธ หก ภิกษุตกอยู่ในกองทัพที่ถูกข้าศึกล้อมไว้ เจ็ด ภิกษุมีเหตุบางอย่างขัดขวางไว้ แปด มีอันตราย เก้า ภิกษุผู้วิกลจริต สิบ ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกามิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพคี ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่สิบ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ถ้าภิกษุพักอยู่ในกองทัพ สองถึงสาม คืน ไปสนามรบก็ดีที่พักพลก็ดีที่จัดขบวนทัพก็ดีไปดูการรวมพลก็ดีเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ในเวลาที่อยู่ในกองทัพตามกำหนดนั้นถ้าไปดูเขารบกันก็ดีหรือดูเขาตรวจพลก็ดีดูเขาจัดกระบวนทัพก็ดีดูหมู่เหล่าเสนาที่จัดเป็นกระบวนแล้วก็ดีต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้มุ่งให้ภิกษุผู้จำเป็นต้องอยู่ในกองทัพนั้นอยู่เฉพาะในที่พักไม่เดินเพ่นพ่านไปดูที่นั่นที่นี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ เช่นไปในที่ที่เขากำลังรบกันและเป็นการไม่งามเมื่อไปปรากฏตัวในขณะที่เขากำลังจัดกระบวนทัพอยู่ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุอยู่ในวัดที่มองเห็น สอง การรบพุ่งมาปรากฏยังสถานที่ภิกษุยืนนั่งหรือนอน สาม ภิกษุเดินสวนทางไปเห็นเข้า สี่ เมื่อมีกิจจำเป็นเดินไปเห็นเข้า ห้า มีอันตราย หก ภิกษุผู้วิกลจริต เจ็ด ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี